สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ในประเทศไทย แล้วก็อยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ วันหยุดนะครับมื้อนี้ หาอยู่หากินนะครับ วันหยุด มื้อนี้ตกปลานะครับ กับการเสียบเหยื่อแบบใหม่นะครับ เสียบเหยื่อแบบใหม่ เสียบแล้วก็หยิกออกนะครับ เสียบแบบนี้ปุ๊บ หยิกออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่เขาให้ตกปลาได้นะครับ อันนี้คือตก อันนี้ได้แล้วครับ สองสามตัวนะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าคนบ่ทันหลายนะครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่านะครับ 6 โมงกว่าในประเทศอิสราเอลนะครับ บรรยากาศบ่อตกปลานะครับ คนไทยนะครับมาตก คนไทยมาตกทุกอาทิตย์นะครับ หรือผู้ใดอยู่ใกล้ๆ เขาก็มาตกคู่มื้อนะครับ อันนี้ผมก็เทื่อแรกของผมที่ผมมาตกนะครับ เพราะว่าผมหัวแต่ออกรถจักรยานใหม่นะครับ <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคันเบ็ดที่ว่าเขาเจ้าให้มานะครับ อาศัยหาอยู่หากินนะครับผม วันหยุดนะครับ พอได้แล้วแลงเนาะครับ พอได้แล้วแลง พอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็โดยรวมก็ดีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ปลาบ่ทันตอดเลยครับ ตัวใหญ่บ่ทันได้เข้านะครับ ตกได้แค่ตัวน้อยประมาณ 3 นิ้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เสา 3 นิ้วนะครับ อันนี้บ่ได้มาลักตกปลานะครับ บ่อนี่เขาให้ตกปลาได้นะครับ คนยิวนะครับ คนประเทศเขาก็มาตกคือกันนะครับ เช้าๆ ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งนะครับผม ส่งมาที่บ้านนะครับ คือนิ่งแท้ล่ะครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ ติด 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 นี่นะครับ มีสองบ่อนะครับ อันนี้บ่อแรก แล้วก็มีบ่อถัดไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ ไปเบิดแล้วมั้งครับปลา ครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ปลาบ่ทันได้ตอดเลยนะครับ นี่ครับ แม่พี่น้องครับ <laughs> ฝีมือพี่สันนะครับผม ฝีมือพี่สันได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ บ่ธรรมดานะครับผม ปลาหลายนะครับในบ่อนี่ครับ ถ้าว่ามีเบ็ดดีๆ นี่ โอ้ย เป็นไงครับ ตัวใหญ่บ่ครับ สุดยอดเลยครับ มันๆ ครับ มันๆ ครับ หาอยู่หากินนะครับ วันหยุดนะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผม เอาลงใกล้ๆ นี่แหละครับ ตีเกิด บ่ทันได้ตอดเลยนะครับผม ตุ้ย โอ้ย เบิดเลยครับ เบิดเลยครับ